สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะสรุปสามตัวบนนะครับจะสรุปสามตัวบนนะ ก็ในส่วนของ สถิติหรือว่าแนวทางนะครับผมผมจะเอามาเปรียบเทียบในส่วนของสำนักพิมพ์ด้วยเบื้องต้นนะครับผมนะ ในส่วนของเลขดับนะครับผมจะใช้เลขดับเป็นหลักนะครับผมช่องนี้จะใช้เลขดับเป็นหลักนะครับเพื่อการ คำนวณออกมานะครับผมนะ ผมจะใช้เลขดับเป็นหลักนะครับโดยการ หาเลขดับให้เยอะที่สุดแล้วก็ คัดตัวเด่นออกมาให้ได้นะครับเหมือนการเจียระไนตัวเลขนะครับผมนะ นะเคาะเคาะไปเรื่อยๆนะครับกระทุ้งกระทุ้ง <laughs> ก็คือ เราจะได้เลขดับหลัก เลขดับบนทุกหลักน่าจะเป็นเลขสามนะครับผมนะผมจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรนี้สถิติตั้งต้นนะครับผมหลุดแค่ สี่งวดเท่านั้นนะครับสี่งวดเท่านั้นก็คือสถิติตั้งต้นวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผมจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับปีหกสี่รวมทั้งหมดห้าสิบห้างวดหลุด สี่ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็ยังจะใช้สูตรนี้นะครับมันได้สามดับบนทุกหลักนะครับงวดที่แล้วก็แปดดับบนทุกหลักนะครับสถิตินะ มาดูนะครับดับหลักสิบบนนะครับนะเมื่อกี้สามนะเมื่อกี้สามนะครับผมจะเพิ่มเลขสามไปด้วยนะครับก็จะเป็นสอง สาม หก เจ็ดนะครับอันนี้คือสอง สาม หก เจ็ดนะครับอันนี้หลักสิบนะครับ มาดูหลัก หลัก หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างนะครับผมจะเพิ่มเลขสามนะครับผมจะเพิ่มเลขสามก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก แปดนะครับอันนี้คือ ฝั่งดับหลักสิบดับหลักหน่วยฝั่งนี้จะเป็นเลขเด่นนะครับของหลักสิบ เลขเด่นของหลักหน่วยนะครับผมนะ ในส่วนของหลักร้อยนะครับผมผมคิดว่าเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกไม่มานะครับ หลักร้อยเลขดับนะครับเลขหนึ่งไม่มาเลขสี่ไม่มาเลขหกไม่มานะครับนะ ก็ถ้าจะให้ เลือกนะครับก็จะเป็นเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสามนะครับเลขสองด้วยนะครับ สอง สามนะครับห้า เจ็ด เก้านะครับเยอะนะครับเลขหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะสอง สาม ห้า เจ็ด เก้านี่คือหลักร้อยนะครับแต่ผม ส่วนตัวแล้วผมชอบเลขเก้าหลักร้อยนะครับผมอันนี้นะอันนี้คือส่วนตัวนะครับไม่ได้ใช้นะครับอันนี้คือลวกเลือกเองเลยนะครับนะ ถ้าไหนชอบเลขสองก็นำไปใช้นะครับเลขสามก็นำไปใช้เลขห้าก็ได้นะครับเลขเจ็ดก็ได้นะครับแต่ผมชอบเลขเก้านะครับผมนะโอเค ได้แบบนี้นะครับผมผมจะเอาเลขเด่นฝั่งนี้นะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับจับคู่กันก็ได้แถวนี้นะครับ ก็ได้แถวนี้นะครับนะศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับก็มาหนึ่ง สองก็ฝั่งนี้หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้านะครับผมแปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้านะครับผมเบื้องต้นนะครับผมนะเบื้องต้นผมจะให้แถวนี้นะครับแถวล่างนะครับเป็นตัวเด่นเลยนะ นะครับถ้าท่านไหนชอบก็ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับถ้าท่านไหนไม่ชอบในกลุ่มนี้นะครับก็ให้ผ่านนะครับผมนะ นะครับไม่ชอบนะครับผ่านได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับผมนะ นะครับก็ตามสูตรนะครับก็ได้แบบนี้นะครับก็ได้แบบนี้นะนะครับแต่ผมจะให้เน้นในส่วนของแถวล่างนะครับผมแปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้านะครับผม เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้านะครับ ก็ถ้าจะให้คัดจริงๆก็จะเป็นแปด เจ็ดนะครับแปด เก้า เก้า สอง เก้า เจ็ดนะครับ แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง เก้า เจ็ดนะครับผมนะ นะ นะครับแต่ไม่ชอบก็ให้ผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับนะมันไม่ทราบว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับสำหรับในส่วนของสำนักพิมพ์นะครับผมจะคัดออกมานะครับ คัดออกมาแบบนี้นะครับก็คือ ศูนย์ถึงเก้านะครับศูนย์ถึงเก้านะว่าตัวเลขไหนจะ มีเยอะที่สุดนะครับเมื่อคัดออกมาแล้วเลขหกมันเยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดนะครับ นะเยอะที่สุดนะครับแต่สูตรของผมมันดับ ดับทุกหลักเลยนะครับนะดับหลักร้อยเลขหกดับหลักสิบเลขหกดับหลักหน่วยเลขหกนะครับนั้น นะแต่ตาม ตามสำนักพิมพ์เนี่ยก็คือเลขหกเด่นที่สุดนะครับนะถ้าชอบเลขหกก็เอาไปใช้เลยนะครับ หก เจ็ด หก เก้าอะไรเงี้ยนะครับนะเพราะเก้ามีสามตัวนะครับหรือว่าจะเป็นหก แปดหรือว่าจะเป็นหก เจ็ดนะครับ อันนี้คือศูนย์มีหนึ่งตัวนะครับหนึ่งมีสอง สองมีสาม สามมีสอง สี่มีสอง ห้ามีหนึ่งนะครับ หกมีสี่นะครับเจ็ดมีสาม แปดมีสอง เก้ามีสามนะครับถ้าท่านไหนชอบเลขหกก็นำไปใช้นะครับแต่สูตรของผมมันดับนะครับ มันดับเลยนะครับผมมันดับเลยนะ ดับหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับเนี่ยดับ ดับ ดับดอกจันนี้เป็นเป็นดับนะครับผมนะ ก็ อันนี้ดีกว่านะครับนี่ แต่ถ้าตามสูตรนะครับถ้าเอาเฉพาะสูตรของผมมาใช้นะครับสูตรของช่องมาใช้นะมันก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับแปด เจ็ดนะครับเนี่ยแปด เจ็ดเลยครับเนี่ย นะ นี่ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่เอาสำนักพิมพ์ตัวอื่นมาเปรียบเทียบนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวเดียวเลยนะครับนะก็ แคปไปดูนะครับแคปแคป นะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะครับนี่ ได้แบบนี้นะครับผมก็เป็นแค่แนวทางนะ นะครับก็ จะมาหรือไม่มาก็ไม่ทราบนะครับก็ สถิติที่ทำออกมานะครับเราเราจะใช้ตัว สลากนะครับรางวัลของงวด ที่ผ่านมานะครับเป็นตัวตั้งแล้วก็คำนวณออกมานะครับก็คือโดยการใช้สูตรนะครับสูตรมาคำนวณนะครับก็คือสถิติ เอ่อมันจะออกมาในรูปแบบไหนหรือว่าตัวเลขจะออกมาในรูปแบบไหน นะครับก็คือตัวนั้นนะครับแล้วเราไม่ทราบว่าตัวเลขจะมาตัวไหนเหมือนกันนะครับเรากำหนดไม่ได้นะครับอันนี้คือเราทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะในการเลือกซื้อและตัดสินใจนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นสูตรช่องของช่องนะครับผม ก็คือ นะครับพยายามตัดตัวเลข ให้เหลือน้อย ที่สุดนะครับตัดตัวเลขให้เหลือน้อยที่สุดนะครับอย่างคอนเซปต์ของช่องนะครับ ก็คือ เลขดับล้วนๆนะครับเลขดับล้วนๆนะครับเราทำการหาเลขดับมาก่อนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเดี๋ยวแคปก่อนนะครับแต่ถ้าตามสูตรแล้วของสูตรของช่องเองนะครับจะจะได้ตัวนี้นะครับนะตัวนี้ ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจะมาหรือไม่มาไม่เป็นไรนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้แถวข้างล่างเลยนะครับ แถวข้างล่างนะครับแถวล่างนะ นะครับ ก็เป็นแนวทางกว้างๆก็ได้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ